เรามาต่อกันที่ข้อที่ 5 นะครับ โจทย์บอกว่าอะไรบ้างนะครับ โจทย์บอกว่ามีกระดาษรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานแผ่นหนึ่งนะครับ ด้านที่อยู่ติดกันมันมี 4 ด้านใช่ไหมครับ ทีนี้ด้านติดกันก็คือด้านนี้ นะครับ ที่มันติดกันนะครับ ที่มันติดกันอย่างนี้นะครับ ที่มันเป็นมุมออกมานะครับ มันมีด้านหนึ่งยาว 20 แล้วก็อีกด้านหนึ่งยาว 55 เราก็เลยวาดออกมาครับ เห็นไหม 20 กับ 55 ครับ นะครับ แล้วก็บอกระยะห่างด้วยครับ 15 เซนติเมตร ระยะห่างก็คือความสูงนะครับ เขียนไว้ตรงอย่างนี้ก็ได้ครับ นะ 15 เซนติเมตร ถ้านิกตัดกระดาษแผ่นนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนที่มีด้านแต่ละด้านยาว 20 เซนติเมตร ให้แต่ละด้านยาว 20 เซน ด้านนี้มี 20 พอดีครับ ฉะนั้นก็คือตัดให้มัน 20 เซน ก็คือตัด ให้มีความยาวด้านนี้ 20 เซนเองครับ และมันเป็นขนมเปียกปูนก็แสดงว่าอะไรครับ ตรงนี้ 20 ตรงนี้ก็ 20 ครับ แล้วก็ตัด ตรงนี้ก็เป็น 20 นะ ตัดตรงนี้อีกเป็น 20 ครับ ตัดอีกเป็น 20 20 ไปเรื่อยๆครับ และด้านที่อยู่ตรงกันข้ามกันห่างกัน 15 เซน นะครับ ก็คือตัดแล้วมีขนาดความสูงเท่าเดิมครับ เพราะว่ารูปใหญ่ก็ 15 เซน และรูปเล็กที่ตัดออกมาก็ 15 เซน นิกจะตัดได้มากที่สุดกี่แผ่นครับ มันเป็นยังไงครับ การตัดมันก็คือนี่เป็น 20 ครับ โจทย์ให้ตัดเป็น 20 เซน ก็คือตัดอย่างนี้ครับ ก็คือเอา 55 มาทำการแบ่งนั่นเอง ถูกต้องไหม นะครับ ว่ามันจะได้เป็นเอาแบ่งทีละ 20 ครับ แบ่งทีละ 20 แบ่งทีละ 20 มันจะได้ออกมาทั้งหมด มากที่สุดกี่แผ่นครับ แน่นอนเลยครับ มันน่าจะเหลือเนาะ เพราะว่า 20 เนี่ยคูณกันแล้วมันน่าจะลงที่ 224 นะครับ 236 ไม่ 40 ก็ 60 ไปเลยครับ ฉะนั้นมันจะต้องเหลือแน่ๆครับ ฉะนั้นลักษณะของการตัดมันจะได้หน้าตาออกมาอย่างนี้ครับ ถ้าเราลองวาดรูปและทำการตัดดูก่อนหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือได้ชิ้นละ 20 ครับ 20 20 แล้วก็ 15 นะครับ รวมกันสิ 40 เป็น 55 พอดีเห็นไหม เท่ากับข้างบนเลยครับ ฉะนั้นเราก็จะบอกได้ครับ ถ้าดูจากรูปก็คือมากที่สุดมันก็คืออะไรครับ 2 แผ่นครับ แล้วก็ยังเหลืออีก 15 เซนนะครับ เหลืออีก 15 เซนมันคืออะไรครับ ถ้าลักษณะอย่างนี้คือการหารนั่นเองครับ แต่หารแล้วเอาแต่จำนวนเต็มนะครับ แล้วก็เป็นหารเป็นเศษนะ ไม่หารเป็นทศนิยมนะครับ หารได้จำนวนเต็มแล้วก็เศษนั่นเองครับ อธิบายเข้าไปก่อนนะครับว่าวิธีคิดของเราเป็นยังไงครับ วิธีคิดของเราก็คือเรามีกระดาษรูปหนึ่งนะครับ ยาว 20 แล้วก็ 55 เซน แล้วก็สูงอยู่ที่ 15 เซนติเมตร แล้วเราจะเอามาตัด ด้านละ 20 เซนนะครับ สูง 15 เซน ก็คืออธิบายไปตามโจทย์ครับ ก็ตามนี้ครับ เมื่อเรานำมาทำการตัดแล้วมันจะได้เท่าไหร่ครับ ได้ 2 แผ่นแล้วก็เหลือตามรูปวาดเลยครับ ก็คือจากการหารนั่นเองครับ ดังนั้นเราสรุปคำตอบได้ครับว่า นิกตัดกระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนได้มากที่สุด 2 แผ่นมันคือการหารเนาะ ฉะนั้นแค่อธิบายวิธีการคิดให้กับเขาก็พอนะฮะ ฉะนั้นวิธีการมันไม่ได้ซับซ้อนถ้าเรา วาดรูปแล้วก็มองภาพออกมาเป็นนะครับ เอาเป็นว่า เราอธิบายไปแล้วก็ตอบคำถามไปเลยครับ ดังนั้นจากที่เราทำการวาดรูปออกมานะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าเราจะได้ 2 ชิ้นแล้วก็เศษอีก ชิ้นหนึ่งที่มีความยาวตรงนี้ 15 เซนติเมตรนะครับ ได้เป็นขนมเปียกปูน 2 ชิ้นครับ อีกอันนึงเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะ ฉะนั้นในโจทย์ข้อนี้นะครับ ถ้าวาดเป็นภาพออกมาเราจะเห็นภาพแล้วครับ ฉะนั้นวิธีคิดหรือวิธีทำมันก็คือการอธิบายลักษณะของการคิดของเรานั่นเองครับ จากนั้นเราก็จะบอกตั้งแต่บรรทัดแรกเลยครับว่าสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยครับมีความยาวตามโจทย์ครับที่ให้มา 20 เซนกับ 55 เซนครับ เราวาดออกมา 20 กับ 55 มีความสูงอยู่ที่ 15 เซน นะครับ เรานำมาทำการตัดให้มียาวด้านละ 20 เซน ทีนี้ด้านนี้มัน 20 อยู่แล้ว ก็คือตัดตรงนี้ให้เป็น 20 ครับ และตัดตรงนี้ให้เป็น 20 ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็น 20 20 เห็นไหม มันก็คือหารครั้งละ 20 นั่นเองครับ ฉะนั้นได้แค่ 2 ครับ 20 2 เป็น 40 นะครับ ก็เลยได้ 2 ครับ แล้วก็เศษอีก 15 นะครับ มันก็เลยได้มากที่สุด 2 แผ่นและเหลือ 15 เซนติเมตรนะครับ อธิบายวงเล็บนิดนึงก็คือมันก็คือ 55 หาร 20 นะครับ หารแบบให้เป็นเหลือเศษนะครับ ไม่เอารสนิยมครับ แล้วเราก็สรุปครับว่า นะครับ สรุปก็คือสรุปคำถามนะครับ ว่า คิดออกมาแล้วได้เท่าไหร่ เขาถามแค่จำนวนแผ่นนะครับ ไม่ได้ต้องการเศษ เราก็สรุปไปครับว่านิก เนี่ยตัดกระดาษรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนได้มากที่สุดเพียงแค่ 2 แผ่นนะครับ แล้วเราก็ตอบ 2 แผ่นครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จครับสำหรับข้อนี้นะครับ ส่วนสำคัญก็คือ ได้โจทย์มาแล้วเอามาวาดเป็นภาพนะครับ เราเห็นภาพแล้วมันก็คิดได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับ ลองนั่งมองดูใหม่ก็ได้นะครับ ลองดูข้อที่ 6 ดีกว่าครับ ข้อที่ 6 ครับ สวนหย่อมแห่งหนึ่งนะครับ มีแปลงปลูกหญ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน มีพื้นที่ 60 ตารางเมตรนะครับ และมีความยาวรอบแปลง 28 เมตร ไอตัวสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ รอบรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยรอบเลยครับ 28 เมตรครับ ทั้ง 4 ด้านนะครับ และมีพื้นที่ 60 ตารางเมตร คุ้นไหม ถ้าแปลงรูปปลูกหญ้าด้านหนึ่งยาว 10 เมตร คล้ายๆกับข้อที่ผ่านมาเลยครับ เราก็ทำไงครับ เราก็ หาให้มันได้ก่อนครับว่า ครึ่งหนึ่งเนี่ยครับ มันเท่ากับเท่าไหร่ครับ เพราะเรารู้แล้วครับว่าความยาวรอบแปลงมันอยู่ 28 เมตร นะครับ ครึ่งหนึ่งก็จะเป็น 14 ครับ แล้วเราเอาไปลบด้านหนึ่งมันอยู่ที่ 10 เซนนะครับ โทษทีครับ 10 เมตร มันก็จะเป็น 14 ลบ 10 เหลือที่ด้านนี้เท่ากับ 4 เมตรนั่นเองครับ ฉะนั้นด้านนี้เท่ากับ 4 เมตรนะ และด้านนี้เท่ากับ 10 เมตรนะครับ ก็จะเป็น 4 10 4 แล้วก็ 10 บวกกันดูครับ จะได้ 28 เมตร ตามโจทย์เป๊ะเลยครับ ทีนี้เขาถามครับ ด้านคู่ที่อยู่ติดกับด้านคู่ที่อยู่ติดกันกับด้านนี้ห่างกันเท่าไหร่ ด้านคู่ที่อยู่ติดกันกับด้านนี้ครับ ด้านนี้ก็คือเนี่ยครับ คู่นี้นั่นเองครับ ห่างกันเท่าไหร่ครับ เส้นขนาน2เส้นนี้ หรือด้าน2ด้านนี้ห่างกันเท่าไหร่นะครับ ด้านนี้ก็คือด้านที่เราหานั่นเอง เพราะว่าด้าน 10 เนี่ยเขาให้มาแล้ว ด้านนี้ก็คือนี่นะครับ ด้านที่ยังไม่มีคำตอบนั่นเองครับ อันนี้เราเพิ่งจะหาออกมาได้ ฉะนั้นก็ให้หาความสูงของส่วนนี้นะ หรือระยะห่างนะครับ เราก็เอาสิ่งที่เรามีมาก่อนนะครับ ใส่เข้าไปครับว่า ลักษณะของโจทย์นะครับ ข้อนี้ให้ข้อมูลมาเป็นความยาวรอบแปลงนะครับ แล้วก็พื้นที่นะครับ ใส่ข้อมูลนี้ลงไปครับ เมื่อใส่ข้อมูลเข้าไปแล้วนะครับ เราจะทำการหาความยาวของด้านที่โจทย์ไม่ได้ให้มานะครับ ให้มาด้านเดียวนะครับ ให้มาด้านเดียวก็คือด้านยาวนี้ครับ 10 เมตรนะ ด้านนี้ไม่ให้ครับ เราจะต้องทำไงก่อนนะ แบ่งครึ่งก่อนใช่ไหม แล้วมาทำการเอาไปลบ 10 ครับ แบ่งครึ่งมันจะได้แค่นี้ครับ แล้วเราลบ 10 เพราะว่าข้างนี้เท่ากับ 10 เหมือนกันครับ เราจะเหลือ นะฮะ เหลือเท่ากับคำตอบนั้นนะครับ เท่ากับด้านนี้ครับ ก็คือ 4 เมตรนะฮะ ก็ใส่ข้อมูลเข้าไปต่อเลยครับ อธิบายไปครับว่าความยาวรอบรูปนะครับ เพราะเขาให้มานะครับ 28 เมตรเนี่ย มันก็คือ ผลบวกของด้านที่อยู่ติดกันคูณ 2 นะครับ ถ้าเกิดเราจะหาแค่ด้านที่อยู่ติดกันแค่นี้ เราก็ต้องเอาความยาวรอบนะครับ มาหาร 2 ครับ ฉะนั้นความยาวรอบหาร 2 จะได้แค่นี้ครับ จะได้แค่ สีแดงที่ขีดเอาไว้ตรงนี้ครับ นั่นก็คือ 14 เมตร เราจะรู้แล้วครับว่า 2 ด้านนี้รวมกันเท่ากับ 14 เมตร ฉะนั้นเราจะรู้แค่ด้านเดียวได้ยังไงก็คือเอา 14 นี้มาลบความยาวอีกด้านหนึ่ง นะครับ ก็คือเขาให้มาแล้วครับ 10 มันก็จะกลายเป็น 4 เมตรตามรูปที่เขียนเอาไว้นี่ครับ ก็อธิบายไปตามวิธีการที่เราคิดออกมาครับ ทำตัวใหญ่ให้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็ เราต้องการจะหาระยะห่างหรือว่าความสูงของจุดนี้นะครับ จุดนี้ ความสูงอยู่ในสูตรของการหาพื้นที่และเราก็มีพื้นที่อยู่แล้วครับ ดังนั้นเราจะใช้พื้นที่ และก็ ฐานตรงนี้นะครับ ตรงนี้กลายเป็นฐานไปแล้วครับ มาใช้ในการหาความสูงครับ ดังนั้นก็ต้องเขียนสูตรในเรื่องของการหาพื้นที่ไปก่อนนะครับ พื้นที่ก็คือความสูงคูณด้วยความยาวฐานนะครับ แล้วก็สลับความสัมพันธ์กันนะครับ ความสูงมันจะเปลี่ยนเป็นเท่ากับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมตั้งขนานหารด้วยความยาวฐานแทนนะครับ แล้วก็แทนค่าลงไปในสูตรนะครับ พื้นที่ ก็คือ 60 ครับ ตามโจทย์ที่ให้มาข้างบนครับ และก็ความยาวฐานคือที่เราหาได้ตะกี้ครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ 4 เมตร นะครับ 60 หาร 4 ได้เท่ากับ 15 เมตร ฉะนั้น นี่ก็คือความสูงครับ 15 เมตร สรุปนะครับ ด้านที่อยู่ติดกันนี้ก็จะมีระยะห่างห่างกันที่ 15 เมตร หรือความสูงเท่ากับ 15 เมตร นั่นเองครับ เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆไปเลยครับ ด้านคู่นี้จะมีระยะห่างห่างกันที่ 15 เมตรนะครับ ด้านคู่ไหนก็ให้มองจากภาพกันละกันนะครับ ด้านคู่นี้ครับ อันสิ่งที่เราหาได้ก็คืออะไรครับ เราใช้พื้นที่นะครับในการ โทษทีครับ เราใช้เส้นรอบรูปนะครับ ในการนำไปหาด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งด้านนั้นจะเป็นฐานนะครับ ฐานก็จะนำไปสู่การหาความสูงครับ ฉะนั้นความสูงมันจะต้องตั้งฉากกับฐาน ฉะนั้นเส้นก็คือเส้นนี้ครับ เส้นที่ตั้งฉากกับด้านที่เราหาออกมาได้นะครับ ฉะนั้นด้านคู่นี้ก็หมายถึงด้านคู่นี้ครับ ด้านที่เป็นคู่สั้นนั่นเองครับ ห่างกันอยู่ที่ 15 เมตรครับ โอเคนะครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยครับสำหรับ หน้าที่ 95 ของเราครับ